คำเตือน นี่เป็นแค่แนวทางเท่านั้น จะเล่นก็เล่น ไม่ได้บังคับให้ซื้อนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นห้ามดราม่าจ้ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง CHAMP Chanal กับแนวทางยี่กีวันนี้นะคะ 11 พฤษภาคม 2565 ค่ะ วันนี้แอดรันกับผลกับเว็บรวยนะคะ ruay.com ค่ะ สูตรนี้วิ่งบนรูดล่าง 19 ประตู วิ่งบน 30 บาท รูดล่าง 1 บาท วิ่งบน 60 บาท รูดล่าง 2 บาท และวิ่งบน 90 บาท รูดล่าง 3 บาทค่ะ เราจะใช้ 2 ตัวนอกวงเล็บนะคะ ในการวิ่งบนรูดล่าง 19 ประตู อย่างรอบที่ 1 ก็จะใช้ 9 กับ 3 นะคะ วิ่งบนรูดล่าง วิธีที่ 2 คือวิธีการเจาะค่ะ ใช้ 2 ตัวนอกวงเล็บไปเจาะกับ 4 ตัวในวงเล็บนะคะ เช่น อย่างรอบที่ 1 ก็จะเป็น 90 92 94 97 30 32 34 37 แล้วก็ 93 ด้วยนะคะ และวิธีสุดท้ายวิธีที่เล่นได้ทั้ง 2 ตัวและ 3 ตัวนะคะ คือวิธีการวินค่ะ วิธีการวินก็จะใช้ 6 ตัวที่แอดให้ไปทั้งหมดนะคะ อย่างรอบที่ 1 ก็จะเป็น 930247 เอามาวินกันค่ะ โอเค วันนี้สถิติรอบเช้าตอนนี้ถึงรอบที่ 18 นะคะ รอบเช้านี้ยังไม่หลุดเลยนะคะ 19 แล้วนะคะ 19 ไปเริ่มกันรอบที่ 20 เลยค่ะ 20 ถึง 32 ค่ะ 20 ถึง 32 ค่ะ ไปต่อนะคะ 32 ถึง 44 ค่ะ 32 ถึง 44 ค่ะ ในกลุ่มแอดวางแบบนี้นะคะ ในกลุ่มแอดก็วางแบบนี้นะคะ ทีละ 10 รอบ 10 รอบ เพราะว่าแอดจะคอยปรับสูตรให้นะคะ ในกรณีที่มันหลุดติดกัน ถ้าหลุดติดกัน 2 ครั้ง แอดจะปรับสูตรให้ แต่ว่าใน YouTube แอดปรับให้ไม่ได้นะ เพราะว่าแก้ไขไม่ได้แล้ว 44 ถึง 56 ค่ะ 44 ถึง 56 ค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ หลุดแล้วให้หยุดพักก่อน หลุด 2 ตาติดถือว่าหลุดนะคะ หลุด 1 ตายังตามอยู่นะคะ ต่อไป 56 ถึง 68 ค่ะ วิธีที่แอดแนะนำนะคะ คือวิธีการวินนะคะ วิธีการวินวิธีที่ 3 ที่แอดบอกไปตะกี้นี้เองนะคะ คือใช้ทั้ง 6 ตัวที่แอดให้ไปนะคะ ต่อไป 68 ถึง 80 ค่ะ ส่วนใครต้องการจะลดต้นทุนนะคะ ให้ดูสูตรเลขคุมรอบนะคะ หรือชุดเลขหาร 4 นะคะ สูตรนี้อยู่ในช่องของแอดนะ ลองค้นดูวิดีโอนะคะ สูตรเลขหาร 4 แล้วก็สูตรเลขคุมรอบนะคะ เอามาตัดกับเลข 88 รอบของแอดนะคะ เลขชุดนี้นะคะ ส่วนมากในแต่ละวันที่แอดวางนะคะ ก็จะเดินดีกับเว็บ ruay และก็เว็บชัดเจนเบสค่ะ เว็บ ruay และเว็บชัดเจนเบสนะคะ ไทย lotto เล่นได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครบ 88 รอบแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเสี่ยงโชคค่ะ สวัสดีค่ะ